ซองอุน จีมิน ครองอันดับหนึ่งครั้งแรกใน Digital Song Sales Chart ของ Billboard ฮาซองอุน และจีมิน BTS ครองอันดับหนึ่งครั้งแรกใน Digital Song Sales Chart ของ Billboard ด้วยเพลง With You ฮาซองอุน และจีมิน BTS ประสบความสำเร็จอย่างน่าประทับใจด้วยที่หนึ่งในชาร์ต Billboard จากการอัปเดตล่าสุดของชาร์ต Billboard สำหรับ Digital Song Sales Chart With You เพลงประกอบละครเรื่อง Our Blue ที่ร้องโดยสองเพื่อนรักจีมิน BTS และฮาซองอุน ได้เดบิวต์ที่อันดับหนึ่งในชาร์ต เพลง With You กลายเป็นเพลงประกอบละครเกาหลีเรื่องที่สองที่ติดอันดับชาร์ต ร่วมกับเพลง Christmas Tree ของ vbts นอกจากนี้ฮาซองอุนและจีมินยังเข้าร่วมกับ BTS suga V และ PSY ในฐานะศิลปินเกาหลีที่มีเพลงเปิดตัวอย่างน้อยหนึ่งเพลงขึ้นอันดับหนึ่งใน Digital Song Sales Chart ของ Billboard ในสหรัฐอเมริกา ทางช่องของเราขอแสดงความยินดีกับฮาซองอุนและจีมินด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ